เอ้ย
เอ่อ
Mencintai, berbeli mengingkari, aduh sakit hati ini.
เอ่อเอ่อผมขอโทษนะครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆคือผมมาทำงานวันแรกแล้วผมรีบอะครับผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอะ
เอ่อผมขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะผมขอโทษจริงๆครับอย่าให้ผมออกเลยนะผมอยากจะทำงานจริงอะครับ
เออไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องพูดถึงมันแล้วนะฉันไม่ไล่ใครออกเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุง่ายๆแบบนี้หรอก
เอ่อ <laughs> ขอบคุณนะครับ
นี่ว่าแต่แม็กว่างไหมอะ
เอ่อก็มาทำงานให้คุณเนี่ยครับ
ฉันชื่อลี่นะ
เอ่อครับคุณลี่คุณลี่จะให้ผมทำงานอะไรเหรอครับ
อืม จริงๆ ร้านของฉันพนักงานก็เต็มหมดแล้วอ่ะ
เอาแล้วแบบนี้ที่คุณลี่บอกรับผมเอ่อจะทำยังไงล่ะครับ
อืม นั่นสินะ ทำไงดีเนี่ย
เอ่อ <laughs> ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรครับคุณลี่ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปหางานอื่นก็ได้ครับ
<laughs> นี่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันน่ะจะหางานทำให้นายแน่ไม่ต้องห่วง
เอ่อแต่ว่าถ้ามันเต็มแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ
นี่เอางี้ดีกว่าแม็กอะเป็นคนคอยติดตามฉันละกันเนาะ
เอ่อคนคอยติดตามงั้นเหรอครับ
ใช่ ถ้าแม็กว่างหลังจากที่ไปเรียนมาเมื่อไหร่อ่ะก็มาติดตามฉันตอนนั้นแหละ
เอ่อแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณหนูอยู่ที่ไหนนะครับ
ก็เดี๋ยวฉันก็ให้ไลน์นายไว้ไง
อ๋ออ๋อ
งั้นงานแรก ตอนเนี้ยฉันกำลังเครียดมากๆเลย นายช่วยทำให้ฉันหายเครียดหน่อยดิ
เอ่อถ้าอย่างนั้นเราไปแลกนั้นกันครับ
หึอะไรเหรอ
หนังฟรีฟายมาทุกวันวันละสองคลิปนะทุกคนครับตอนหกโมงสี่สิบห้าตอนเช้าแล้วก็ตอน สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนฝากทุกคนดูทั้งสองคลิปในทุกๆวันเลยนะครับแจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะเออ
เอ่อ เอ่อตามผมนะครับคุณลี่ครั้งนี้ผมเอาจริงแล้วจริงด้วยเอ่อนี่เป็นไงครับคุณลี่ครั้งนี้ผมได้สี่แต้ม
นี่รอดูของฉันละกัน
เอ่อผมสี่แต้มนะครับเอ่อเอ่อเอ้ย
ฉันหกแต้ม
แพ้อีกแล้ว
นายเต้นแล้วก็ร้องเพลงนั้นเลย
ครับดูแอนดีแอนดีไม่ดีแวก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 
โอ๊ยพอแล้ว ขับไม่ไหว
เออเห็นคุณหนูยิ้มได้แบบนี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
นั่นดิ มาเล่นกับนายอ่ะ ฉันลืมสิ่งที่ฉันเครียดไปเลยอ่ะ
เออว่าแต่อย่าหาว่าผมยุ่งเลยนะครับคุณหนูเออคุณหนูไปเครียดเรื่องอะไรมาเหรอครับ
อืม คือว่าเดี๋ยวฉันต้องไปเจอคนที่พ่อฉันจะให้ฉันแต่งงานด้วยดิ
เอ่ออะไรนะครับ สมัยนี้ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่เหรอครับเนี่ย
คือเรื่องมันยาวอ่ะมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจพ่อฉันด้วยแต่พ่อบอกฉันว่าวันนี้จะไปคุยกันแบบว่าไม่ให้ฉันต้องแต่งอ่ะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันอ่ะฉันก็เลยคิดเครียดอะวันเนี้ย
เออไม่เป็นไรนะครับคุณหนูผมว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อืมฉันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นละกันเออนี่ว่าแต่ฉันรับนายเข้ามาทำงานอ่ะแต่ลืมถามประวัตินายเลยอ่ะตอนนี้นายยังเรียนอยู่ใช่ไหม
เออใช่ครับคุณลี่
แล้วทำไมไม่ตั้งใจเรียนอ่ะทำไมไม่เรียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำงาน
เออพอดีผมต้องหาตังค์ไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยครับคุณหนู
เออฉันขอโทษนะ นี่นายอยู่ตัวคนเดียวเหรอ
เออจะว่าแบบนั้นก็ไม่เชิงหรอกครับจริงๆผมยังมีแม่อยู่อะครับคุณหนูแล้วก็มีน้องด้วย
แล้วแม่กับน้องนายล่ะ
เออคือว่า เรื่องมันยาวอะครับคุณหนู
อ๋อ นี่แม็กนายช่วยหลับตาหน่อยได้ไหม
เออทำไมเหรอครับ
หลับเถอะน่าเร็ว
เออเออก็ได้ครับเออหลับแล้วครับคุณลี่
แล้วต่อไป นายลืมตาขึ้นมาเลย
เอออืมได้ครับเออเออคุณลี่
เป็นไงนายเห็นอะไรบ้าง
เออก็เห็นคุณลี่ไงครับ
อืมเมื่อก่อนน่ะนายลืมตาขึ้นมานายอาจจะมองไม่เห็นใครแต่จำไว้นะตอนเนี้ยนายมองเห็นฉันเสมอ
เออคุณลี่
เออ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ
เออ ครับ
อืม bye bye เอ้ย bye bye ทำไมเลยเนี่ยเอ่อไปก่อนนะ
เออ
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตาย อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ ยังคงมองตาที่เธอมันอยู่ก็เพียง
เฮ้ย
เออฉันมาแล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะคุณโจมาแล้วเหรอคะ
เออขอโทษทีแล้วกันนะครับที่ปล่อยให้รอนาน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันกับลูกอะนั่งรอแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
เออเอองั้นเรามาเข้าเรื่องที่จะคุยกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณโจ มาถึงก็จะคุยเลยไม่นั่งกินข้าวกันก่อนเหรอคะ
ไม่ต้องกินหรอกค่ะคือพ่อกับหนูกินข้าวมาแล้วค่ะรีบคุยกันเถอะนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้จะได้จบไวๆว่าแต่หนูเป็นลูกสาวของคุณโจสินะ
เออค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะแนะนำลูกชายของฉันให้คุณรู้จักนั่นน่ะเอลูกชายของฉันเอง
สวัสดีจ้าคนสวย
เออเนี่ยคุณนิกิคือว่าเรื่องที่ให้เด็กสองคนนี้แต่งงานกันฉันอยากจะยกเลิกมัน
ฮะคุณโจว่าอะไรนะคะ
เออผมพูดตรงๆเลยกันนะครับเด็กทั้งสองคนอ่ะมันไม่รู้จักกันมันไม่ได้รักกันการที่จะให้ผมไปบังคับจิตใจลูกให้แต่งงานกับผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ฮะลูกของฉันก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับลูกสาวของคุณหรอกค่ะแต่ที่ฉันยอมก็เพราะว่าบริษัทคุณอยากให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยของบริษัทเราแห่กันขายหุ้นของบริษัทเราเหรอคะ
เออ ก็
ใช่ครับคุณลุงเนี่ยผมอุตส่าห์ยอมมาแต่งงานกับลูกสาวคุณลุงเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทของพวกเราอีกอย่างเธอคนสวยก็ไม่เห็นต้องคิดมากเลยนี่แต่งแต่งกันไปบางทีเดี๋ยวเธออาจจะตกหลุมรักฉันก็ได้นะ
ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางแต่งงานกับนาย
ไม่ได้ยังไงเธอก็ต้องแต่ง
หนูไม่แต่งนะคะพ่อ
เออ ไอ้ลี่หนูลี่เดี๋ยวก่อนลูก
เอาคุณโจคุณโจ
เออคุณลี่คุณลี่
เออ แม็ก
เออคุณลี่มาทำอะไรแถวนี้เหรอครับ
คือฉันมานัดเจอคนที่พ่อฉันจะให้แต่งงานด้วยที่นี่อ่ะ
เออเป็นอะไรไหมครับคุณลี่
เหมือนว่าพ่อฉันจะคุยให้ไม่ได้อ่ะ เหมือนว่าฉันจะต้องแต่งงานกับไอ้บ้านั่นอ่ะ
เออทำไมกันล่ะครับทำไมถึงได้เป็นแบบนั้นล่ะครับคุณลี่แค่คุณลี่ไม่แต่งก็ได้แล้วนี่ครับ
นี่แต่ฉันเองก็จะลำบากใจนะ ฉันรู้ว่าจริงๆแล้วพ่อก็อยากให้ฉันแต่ง เพราะว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทของคุณตา ถ้าเกิดว่าไม่แต่งงานกันไปอ่ะ แล้วพ่อทำบริษัทเจ๊ง พ่อต้องเสียบริษัทของคุณตาไปแน่เลยอ่ะ
เออแล้วถ้าเป็นบริษัทของคุณตาของคุณลี่แล้วทำไมบริษัทนี้ถึงได้มีหุ้นส่วนอีกครึ่งหนึ่งด้วยล่ะครับ
คือว่าตอนนั้นตอนที่เศรษฐกิจแย่พ่อฉันก็เลยต้องเปิดหานักลงทุนร่วม แล้วก็มีต่างชาติคนหนึ่งเขาเข้ามาขอซื้อหุ้นครึ่งหนึ่งอ่ะพ่อฉันก็เลยทำสัญญากันไว้ ว่าถ้าครบสิบปีเมื่อไหร่อ่ะถ้าพ่อฉันมีเงินอ่ะพ่อฉันก็สามารถซื้อหุ้นคืนได้อ่ะแต่พอถึงเวลาสิบปีต่อมาลุงคนนั้นก็ตายหุ้นก็เลยตกไปที่ภรรยาเขาอ่ะภรรยาเขาไม่ยอมทำตามสัญญาบริษัทก็เลยเป็นของพ่อฉันแค่ครึ่งเดียวอ่ะ
เออแย่เลยนะครับคุณหนูแบบนี้
นี่แม็กฉันจะทำไงดีอ่ะฉันควรจะทำไงดีอะแม็กฉันควรจะช่วยตัวเองรักตัวเองหรือว่าฉันควรจะเสียสละเพื่อธุรกิจครอบครัวฉันอะ
เออผมว่าคุณหนูใจเย็นก่อนดีกว่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาคุณหนูไปขับรถเล่นให้จิตใจมันดีขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ
อืมก็ได้ขอบคุณนะแม็ก
เออครับคุณหนูขึ้นรถมาเลยครับเดี๋ยวผมพาไปแวะเล่นครับคุณหนู
อืม
เออคุณหนูจับสูงขึ้นมาหน่อยครับเอ่อ
อ่า
แบบนี้นี่เอง
เฮ้ยยายเด็กบ้านั่นแม่เจอครั้งแรกก็ไม่ถูกชะตากับมันละเอางี้ไหมลูกลูกไม่ต้องแต่งงานละเดี๋ยวแม่จะไปบอกพวกมันเองว่า เฮ้ยไม่อยากจะพูดคำนี้เลย ว่าจริงๆแล้วแม่ก็มีลูกชายคนโตอีกคนนึงแล้วให้ไอ้บ้านั่นน่ะแต่งงานกับไอ้บ้าแม็กนั่นไปเลย
เออไม่ได้นะครับหมามีไม่เอาแบบนั้น
ทำไมล่ะลูก
หมามีห้ามบอกใครนะครับว่าหมามีมีลูกอีกคนนึง
เออทำไมกันล่ะลูก
เพราะผมต้องการผู้หญิงคนนี้นะหมามี
ฮะ ลูก ต้องการยายคนนั้นงั้นเหรอ
คืออย่างนี้นะหมามิเมื่อกี้ตอนที่ผมเดินไปตามยายนั่นน่ะผมเห็นยายนั่นน่ะยืนคุยกับไอ้แม็กด้วย
ฮะ
และดูเหมือนจะสนิทสนมกันด้วยนะหมามิ
เป็นไปได้ไงกัน
นี่หมามิผมอ่ะจะไม่เอาเงินเดือนละสองล้านแล้วก็ได้แต่หมามิต้องทำทุกวิถีทางให้ผมได้แต่งงานกับยายคนนั้น
เออนี่เอชอบผู้หญิงคนนั้นจริงๆเหรอลูก
ใช่ครับหมามิผมอยากให้ยายคนนั้นน่ะมาเป็นเมียผมให้ได้หมามิช่วยผมเลยนะ
เออ ถ้าลูกต้องการเดี๋ยวแม่จัดให้แล้วกันนะจ๊ะ
แต่หมามิอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะหมามิว่าหมามิห้ามไปบอกใครเด็ดขาดว่าหมามิอะมีแม็กอีกคน
เออจ้าจ้าจ้าแม่ก็ไม่เคยนับไอ้นั่นอ่ะเป็นลูกแม่อยู่แล้วลูกของแม่มีแค่หนูคนเดียวนะจ๊ะ
ไอ้แม็ก ขอโทษทีแล้วกันนะที่ฉันทั้งแย่งแม่แย่งทุกอย่างจากชีวิตแกและฉันก็จะเอาผู้หญิงคนนั้นมาจากแกด้วยเพราะว่าฉัน ต้องการผู้หญิงคนนั้นจริงๆ